ก่อนรับชมคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดติดตาม กดกระดิ่งและกดไลค์ให้ช่องของเราด้วยนะครับ หลุดภาพทดสอบ Honda Civic Hatchback 2022 พลางตายังไงก็รู้ว่าสวย หลุดภาพทดสอบ Honda Civic Hatchback 2022 งานนี้เก็บเงินรอได้เลย ภาพตั้งใจหลุดของ Honda Civic Hatchback 2022 ที่พรางตัววิ่งทดสอบบนถนนที่ไหนสักที่ในต่างประเทศ เห็นภาพแล้วขนาดพรางตัวเอาไว้ยังสวย และสามารถเห็นรายละเอียดต่างๆได้พอสมควร เริ่มกันที่ไฟหน้าแบบ LED แต่เป็นแบบสี่เหลี่ยมแยกสองโคมในแต่ละฝั่ง ซึ่งอาจจะเป็นการเปิดทั้งไฟสูงและไฟต่ำ ส่วนทรงโดยรวมส่วนฝากระโปรงหน้ายาว และมีความคล้ายกับ Accord ในยุคปัจจุบัน หลังคาที่ยังคงลาดเอียงเช่นเดิม กระจกมองข้างที่ติดตั้งตรงประตู และไฟท้ายที่มีรูปร่างไปคล้ายกับ Dodge Charger ไม่มีภายในให้ชม แต่พอจะมีภาพ render ช่วงการออกแบบก่อนหน้านี้ แสดงให้เห็นถึงความเรียบง่ายสไตล์ยุโรปมากขึ้น พร้อมกับความบันเทิงด้วยจอสัมผัสขนาด 9 นิ้ว ส่วนเครื่องยนต์นั้นในต่างประเทศคาดว่าจะมีให้เลือก 2 แบบ คือ 1.5 ลิตรเทอร์โบ 174 แรงม้า แรงบิด 220 นิวตันเมตร ซึ่งมาจากรุ่นปัจจุบัน และตัวแรง 2.0 ลิตรเทอร์โบ 306 แรงม้า ซึ่งถ้าหากมีการเปิดตัวในประเทศไทย อาจจะมีการเลือกใช้เครื่องยนต์ 2 แบบเช่นกัน นั่นคือ 1.5 ลิตรเทอร์โบแบบเดิม และอาจจะมีรุ่น eHEV ซึ่งเป็นรถยนต์ไฮบริดเข้ามาเพิ่มเป็นตัวเลือก แต่ก็ยังต้องรออีกว่าจะเข้าประเทศไทยเมื่อไหร่ หรือจะต้องรอให้ HRV ใหม่ 2021 มาก่อนกันแน่